ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเราตลอด ไป เพื่อเราร่วมใจกันภาวนา นามของพระเยซู พระองค์สัญญาจะอยู่กับเรา ฟังคำภาวนา ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเรา
ตลอด ไป เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอผันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงบันดาลให้ผู้ฟังพระวาจา พ้นจากความตายมารับชีวิตข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงยอมถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อช่วยมนุษย์ ให้มาสนิทสัมพันธ์กับพระองค์ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อทรงกอบกู้มนุษย์ให้รอดพ้นข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้า โปรดอภัยความผิดที่ประชากรของพระองค์ได้ทำ เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้รับพระกรุณาให้หลุดพ้นจากบาปที่ทำไปเพราะความอ่อนแอตามประสามนุษย์ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหลายคนซุบซิบว่า ความหวาด กลัวอยู่รอบด้านมาแล้ว จงกล่าวหาเขาพวกเราจงกล่าวหาเขาเถิดมิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าคอยเฝ้าดูความล่มจมของข้าพเจ้าพูดว่า เขาจะเขาคงจะยอมถูกหลอกลวง แล้วเราจะเอาชนะเขาได้และจะแก้แค้นเขา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ข้างข้าพเจ้า เหมือนนักรบ ทรงพลังดังนั้นผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุดล้ม และจะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ เขาจะต้องอับอายมากเพราะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ ความอัปยศอดสูของเขาจะคงอยู่ตลอดไปไม่มีวันถูกลืม ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล พระองค์ทรงทดสอบผู้ชอบธรรม ทรงสำรวจใจและจิต ขอโปรดให้ข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์ทรงลงโทษเขาเพราะข้าพเจ้าได้ทูลเสนอคดีของข้าพเจ้าให้ทรงทราบแล้ว จงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงช่วยชีวิตของผู้ขัดสน ให้พ้นมือของผู้ทำความชั่วร้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงวางใจในองค์พระเจ้า เราคือจะสรรเสริญพระองค์ ยิ่ง พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้ารักพระองค์ผู้ทรงเป็นพลังของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นหลักศิลาและป้อมปราการของข้าพเจ้า ทรงเป็นผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น เชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า พระคือจะสรรเสริญพระองค์ยิ่ง พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ผู้ทรงเป็นหลักศิลาของข้าพเจ้า ทรงเป็นโล่กำบัง เป็นพลังแห่งความรอดพ้นของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่มั่นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเรียกหาพระองค์ พระผู้เป็นเจ้า ผู้คู่ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ แล้วข้าพเจ้าก็รอดพ้นจากศัตรู เชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า พระข้าจะสรรเสริญพระองค์
ยิ่ง
พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
เกลียวคลื่นแห่งมัจจุราชเข้ามาห้อมล้อมข้าพเจ้าสายน้ำแห่งหายนะพร้อมที่จะคุกคามข้าพเจ้าบ่วงแร้วแห่งแดนมรณะรัดรอบตัวข้าพเจ้า กับดักของความตายวางอยู่เบื้องหน้า เชิญรับ
จงวาง
ใจในองค์พระเจ้า
พระข้าจะสรรเสริญพระองค์
ยิ่ง พระองค์ทรงเป็นความรอด
พระเจ้าของข้า
ข้าพเจ้าเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจที่เจ็บปวดร้าว ร้องขอพระเจ้าของข้าพเจ้าให้ทรงช่วยจากพระวิหาร พระองค์ทรงได้ยินเสียงข้าพเจ้าร่ำร้องมาถึงพระกัน เชิญรับ
จง
วางใจในองค์พระเจ้า เพราะพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ยิ่ง พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า เชิญยืน
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระวาจาของพระองค์เป็นจิตและเป็นชีวิต พระองค์มีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร
ขอสรรเสริญ เยินยอพระองค์ ราชธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นชาวยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระเยซูเจ้าอีก พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดา แล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเราเพราะกิจการใดเล่า ชาวยิวตอบว่าพวกเราจะเอาก้อนหินขว้างท่านไม่ใช่เพราะกิจการที่ดี แต่เพราะท่านพูดดูหมิ่นพระเจ้า ท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติของท่านทั้งหลายว่า เราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์เรียกผู้รับพระวาจาของพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้า และพระคัมภีร์จะลบล้างไม่ได้ พระบิดาทรงบันดาลให้เราศักดิ์สิทธิ์ และทรงส่งเรามาในโลก แล้วทำไมท่านทั้งหลายจึงกล่าวหาว่าเราพูดดูหมิ่นพระเจ้า เมื่อเราพูดว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าเราไม่ทำตามกิจการของพระบิดาของเรา ท่านก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำแม้ท่านทั้งหลายไม่เชื่อเรา อย่างน้อยก็จงเชื่อในกิจการที่เราทำนั้นเถิด แล้วท่านจะรู้และเข้าใจว่าพระบิดาสถิตอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา คนทั้งหลายพยายามจะจับกุมพระองค์อีก แต่พระองค์ทรงเลี่ยงพ้นไปจากเงื้อมือของพวกเขาไปได้ พระองค์ทรงเสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปยังสถานที่ซึ่งแต่ก่อนนั้นยอห์นได้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นั่น ประชาชนมาเฝ้าพระองค์พูดว่า ยอห์นไม่ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์อะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงชายคนนี้ก็เป็นความจริง และที่นั่นหลายคนเชื่อในพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เวลาที่มีคนมาถามว่ามีสถานที่สำหรับการเข้าเงียบหรือมีการจัดการเข้าเงียบสำหรับสัตบุรุษหรือไม่จัดที่ไหน บางทีพ่อก็หาคำตอบให้เขาไม่ได้ แต่สำหรับนักบวชสำหรับพระสงฆ์เราก็มีการเข้าเงียบเป็นประจำในทุกๆเดือน แล้วก็มีการเข้าเงียบประจำปี แล้วเราก็มีการสัมมนาต่างๆ เวลาที่มีคนมาถามแบบนี้ก็รู้ว่ามีคนต้องการพลังทางด้านจิตใจ เปรียบเหมือนกับพระเยซูเจ้าพระองค์ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนกลับไปยังสถานที่ที่แต่ก่อนยอห์นได้ทำพิธีล้างไปในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็มีหลายคนที่นั่นเชื่อในพระองค์ นั่นเป็นเหมือนกับสถานที่เข้าเงียบ สถานที่ที่จะได้มีเวลาที่จะมาทบทวนดูชีวิต ว่าสำหรับชีวิตของเรา คริสตชนแล้ว เราได้ทำหน้าที่ในการเป็นคริสตชน ในการเป็นลูกของพระอย่างไร และนั่นเป็นการที่เราจะได้ทบทวนถึงเป้าหมายปลายทางของชีวิตของเรา บางทีอาจจะไม่ได้เป็นการเข้าเงียบเป็นทางการ แต่ว่ามันควรจะเป็นทุกวันของชีวิตของเรา ที่เรามีเวลาที่จะสวดภาวนา มีเวลาที่จะลำพึงภาวนา มีเวลาที่จะคิดทบทวนดูชีวิต เป็นเวลาที่เราได้ให้กับตัวเอง เพื่อเราจะได้อยู่ต่อหน้าพระเจ้า และเวลาอย่างนี้แหละ เป็นเวลาที่มีคุณค่ามีพระพรของพระอย่างแท้จริง เพราะจึงอยากให้ช่วงเวลาของมหาพรตของช่วงเวลาของสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มีเวลาอยู่กับพระมากขึ้น มีเวลาทบทวนตัวเราเองมากขึ้น มีเวลาที่จะภาวนามากขึ้น เพื่อชีวิตของเราจะได้ไม่แห้งแล้ง ชีวิตของเราจะได้ชุ่มฉ่ำอยู่กับพระพร อยู่กับผ่านสถาน อยู่กับความรักของพระอยู่เสมอ และนี่แหละคือช่วงเวลาสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตให้จิตใจของเรากลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ เพราะเราได้เห็นถึงเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่น และน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระผู้ทรงพระทัยกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหมาะสมที่จะรับใช้พระองค์แทบพระแท่นบูชาอยู่เสมอเพื่อจะได้มีส่วนรับความรอดพ้นเป็นผลจากพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์มีพระประสงค์ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณโดยละเว้นสิ่งฟุ่มเฟือยปราบความเห็นแก่ตัวจุนเจือผู้ขัดสนบำเพ็ญตนมีเมตตากรุณาตามแบบอย่างของพระองค์ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผ่ายไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้นเราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์
ของพระองค์
ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้า แต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
และได้มอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัส เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าให้พลังปกป้องของศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับนี้ ทอดทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลายเลย แต่ช่วยขจัดสิ่งร้ายทั้งปวงให้ห่างไกลจากข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงภูมิใจ ในกางเขนคริสตัง ชีวิตและจิตพลัง ยอมไหลลังมือจากกางเขน โอ้องค์พระบิดาโปรดทรงเมตตาแก่ข้าไทย ที่กราบทูลจริงใจวอนพระทัยโปรดสดับฟัง จงภูมิใจ ในกางเขนคริสตัง ชีวิตและจิตพลัง ยอมไหลลังมาจากกางเขน